ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่านครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ ห้าสิบแปด ความสำเร็จครั้งนี้อยากให้ทุกท่านย้อนนึกนะครับ แล้วก็รำลึกเสมอว่าความสำเร็จที่ได้มากับปริญญาบัตรเกิดขึ้นจากความตั้งอกตั้งใจ ความขยันหมั่นเพียร ความบักบั่น ย้อนนึกถึงไปตั้งแต่วันแรกที่พวกเราทุกคนได้ก้าวเข้ามาสู่รั้วเขียวมะกอกด้วยกัน ของบัณฑิตก็อาจจะย้อนไป หก ปี มหาบัณฑิต บางท่านอาจจะย้อนไป สอง ปี สาม ปี บางท่าน สี่ ปี ห้า ปี ของดุษฎีบัณฑิตอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ อาจจะ สาม ปี สี่ ปี หรือ หก ปี เจ็ด ปีนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในรั้วรอบรั้วเขียวมะกอกแห่งนี้ วันที่ทุกท่านได้บักบั่น ภาคเพียร ตั้งใจ อดหลับนอน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จ จนกระทั่งมาถึงวันที่ทุกท่านได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ก็อยากให้ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นพลังให้กับทุกท่าน ก็อยากให้ระลึกไว้เสมอว่าสถานที่แห่งนี้ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทุกท่านที่จบจากที่แห่งนี้ ทุกท่านเป็นเสมือนครอบครัวเดียวกัน ทุกท่านเป็นเสมือนทูตสำหรับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทุกท่านเป็นตัวแทนของคณะ คณาจารย์และบุคลากรของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หน้าที่แห่งนี้จะเฝ้ารอดูทุกท่านประสบความสำเร็จ ทุกท่านเดินไปข้างหน้า เฝ้ารอดูทุกท่านสร้างรอยยิ้ม สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคน โดยใช้องค์ความรู้นวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์ของเรา สร้างสรรค์งานที่เป็นประโยชน์ต่อปวงชน สุดท้ายอยากให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอว่าชีวิตคือการเรียนรู้ และการเรียนรู้ของทุกท่าน ถ้าหากมีปัญหามีอุปสรรคใดๆ บ้านหลังนี้คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้ พร้อมจะเป็นที่พึ่งพิงของทุกท่านเสมอ โชคดี และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกย่างก้าวที่เดินออกไปข้างหน้าครับ